โอเค back hug back hug หรอ back hug เอาเอาเป็นหกไหม มันมันมันขี้อ้อนไปหน่อยอะน้องเอิญแล้วก็
อืม
one arm หมอ ก็ก็ก็ไม่ได้แต่ก็โอเค <laughs> อันนี้เป็นท่ากอดที่แปลกประหลาดที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา
<laughs>
ก็คือกอดเอวเฉยๆหรอหรือว่ามันต้องชนกันหรอ
ใช่ ชนกัน
ใครจะไปกอดอย่างนี้เอิญมันไม่ make sense งั้นอันอันนี้แปดละกันนะ แล้วก็
polite hug
อ่ะอันนี้ดูแบบ
ดู polite ดู
ดู polite ดูได้โอเค
อันหนึ่งอันสองโอเคโอเค
สองสองสองมันดูแบบ
พิงหัว
พิงหัว
ผมผมผมไม่ได้ทำอะไรนะครับ
ดูเหมือนเธอจะเคยทำ
ไม่ไม่เคยนะคะอืม
กับพี่ซูชิ
ใช่
ชูชิเอ้ยอันนี้ได้
self hug เอออันนี้ได
อันนี้ได้เราเราจะกอดตัวเองกี่โมงก็เอ๊ะ
้ เออ
อันนี้คืออะไรกอดตูเหรอไม่ได้ไม่ได้ cannot น้องเอิญเธอจะทำแบบ <laughs> ไม่ได้นะ
ทำไมพี่หลิงได้อันตลกมากเลย
<laughs>
group hug กอดกันหมดก็เพื่อนเพื่อนกันทั้งนั้นแหละเธอ
อนุญาตให้พี่ซูชิอีกคนหนึ่งพี่ซูชิพี่หมอกับน้องเอิญก็รับได้ระดับสาม
side hug
side hug แต่อันนี้อันนี้จริงๆก็ได้ดูแบบ
อืม
กับพี่ซูชิได้
สตรัโกค่ะ
น่าเหมาะเหมาะเลยเหมาะกับเก้าเลยเบอร์เก้าเลยเบอร์เก้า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 เลย <laughs>